ลิซ่าถึงสนามบินพร้อมกับ VBTS และพักโบกอม แต่น่าเสียดายที่ทั้งหมดนั้นไม่ได้เดินทางไปสนามบินพร้อมๆกัน สวัสดีคุณท่านหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนายอะไร Channel เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับภาพบรรยากาศสนามบินในช่วงเช้าที่เกาหลีใต้ น่ารักไหมฮะ สวยไหมฮะ สดใสไหมฮะ ดีดี <laughs> โดยเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับสื่อเกาหลีใต้เขาได้แจ้งว่าลิซ่า VBTS และก็พักโบกอม จะมาถึงสนามบินกิมโพ Private Jet Terminal ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยจะยืนให้สื่อถ่ายรูปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเข้า gate เพื่อเดินทางต่อ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า gate สนามบินณที่แห่งนี้เป็นแบบส่วนตัวหรือว่า private jet ดังนั้นผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะไม่สามารถเข้าไปสู่ในเลาส์ของสนามบินได้ เนื่องจากว่าสนามบินระดับนี้จะเป็น Privacy ทั้งหมด และทางสนามบินเองนะครับก็จัดโซนสำหรับแฟนคลับ และก็นักข่าวเป็นสัดส่วนเพื่อความเป็นระเบียบ โดยก่อนที่ทั้ง 3 คนเนี่ยนะครับจะมาถึงสนามบิน แฟนๆ ของทั้ง 3 คนก็มาสร้างแฮชแท็กเทรนทวิตกันรอเพื่อเป็นกำลังใจ และก็สร้าง engagement ให้กับศิลปิน ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าขึ้นเทรนด์รอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลิซ่ารักปารีสหรือแม้แต่ Safe Flight ลาลิสาขอให้ลาลิสาเดินทางปลอดภัยก็มาครบ ซึ่งทั้ง2แท็กเนี่ยนะครับก็ขึ้นเทรนด์ด้วย และนอกจากนี้แล้วนะครับ แฟนคลับของทางฝั่ง VBTS ก็สร้างแฮชแท็ก Have a safe flight V มาด้วยเช่นกันครับ และเมื่อถึงเวลานะครับตามที่สื่อเขานั้นได้รับสารมาก็คือ 8 นาฬิกาเป็นต้นไป คนแรกที่มาถึงสนามบินก็คือพักโบกอม เขามาในชุด Celine ยกเซ็ตทั้งกระเป๋าและก็รองเท้าบวกกับเสื้อ ส่วนคนที่ 2 ก็คือ VBTS ครับ เขามาถึงสนามบินในช่วงเวลา 8:39 นาทีแน่นอนครับว่ากรี๊ดกันดังมากเลยแตกสวดสวดอยู่ และหลังจากนั้นนะครับ 2 นาทีต่อมาเวลา 8:42 นาทีลิซ่าก็มาถึงสนามบินครับ เธอใช้เวลาบนรถสักครู่หนึ่งครับ แล้วก็เดินลงจากรถ แน่นอนครับว่าเธอมาในลุคที่สวยสดใสน่ารักแบบไอ้เลยแหละ <laughs> คนอะไรน่ารักมากมายขนาดนี้ สมมงมากจริงๆ เสื้อก็เลิศสำหรับใช้ training ได้ เก๋มากๆเลย ส่วนกางเกงก็เลิศกระเป๋าก็ perfect ทุกอย่างดูเข้ารูปเข้าชุดดีหมด outfit ดี มากๆ และลุคนี้เองนะครับเป็นลุคสนามบินของลิซ่าที่แปลกตามากๆเลย โดยหลังจากที่ลิซ่าลงรถนะครับแล้วก็มาถึงหน้าทางเข้า สื่อก็ตะโกนทะลุไลฟ์เลยว่าอยากให้ลิซ่านั้นทำหัวใจหนักมากเลย เหมือนจะเป็นท่าเดียวที่สื่อนั้นอยากให้เธอทำมากจริงๆ เหตุผลหนึ่งก็น่าจะเพราะว่าฉายาบาร์บี้มาจากสื่อเกานี่เองครับที่อวยเธอนี้หนักมากเลย และต่อมา Barbie on Earth ก็ถูกนำไปใช้ที่จีน และก็แพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้ แต่สำหรับคำว่าลิซ่าบาร์บี้นั้นจริงๆมาจากแฟนคลับคำนี้ได้ยินมาตั้งแต่ปี 2017 แล้ว และทั้งนี้นะครับในสื่อของเกาหลีเองนะครับเขาก็บอกว่าลิซ่าเป็นตุ๊กตาที่ทำท่าหัวใจ เธอเป็นลิซ่าผู้ซึ่งสวยไม่เคยพอเลย และก็เป็นผู้หญิงที่ริมฝีปากสวยมากน่ารักมากน่ารักจริงๆ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายที่ทั้ง 3 คนนั้นไม่ได้มายืนถ่ายรูปร่วมกัน แต่ก็เอาละเพราะที่แน่ๆ เขาทั้ง 3 คนนั้นได้ไปงาน Celine อย่างแน่นอน โดยหลังจากที่ทั้ง 3 คนเนี่ยนะครับมาถึงที่สนามบินแล้ว จะนั่ง private jet ลำเดียวกันที่ทาง Celine นั้นจัดหาให้ โดยจะมีกำหนดบินเวลาประมาณ 9:30 นและจากที่ดูนะครับทีมงานของ YG ไปเยอะพอสมควร น่าจะ 3-4 คนเลย ทีนี้เราก็ไปรอดูลุคที่ Celine นั้นจะจัดให้ลิซ่าดีกว่า ว่าจะมาแบบไหนกัน ส่วนกำหนดจัดงานนะครับสำหรับเวลาบ้านเรานะครับ อันนี้คือเวลาในประเทศไทยนะครับ จะมีกำหนดเริ่มงานในวันที่ 27 มิถุนายน 2022 งานเริ่มเวลา 1 นาฬิกาและกำหนดเดินรันเวย์เวลา 2:30 นอันนี้คือเวลาในประเทศไทยนะครับ และความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของงานนี้ก็คือแฟนๆลุ้นกันว่าลิซ่านั้นอาจจะไม่ได้ไปนั่ง front row เพียงอย่างเดียว ที่พูดอย่างนั้นก็เพราะว่าลิซ่านั้นเธอคือหนึ่งในนางแบบของ Celine ดังนั้นเราอาจจะได้เห็นเธอเดินสับโชโชโชบนรันเวย์ก็เป็นได้ ขนาดเฮดิสริมานยังสามารถพา 3 ไอดอลดังเข้าร่วมงานนี้ได้ แล้วงานเดินแบบก็เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันที่มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้พูดแล้วก็ขนคิงลุกของก็ขายรันเวย์ก็เดินกระแสก็สร้างอุ้ยไม่รักยังไงไหว <laughs> และนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ